สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับอ้นจังอีกแล้วนะคะวันนี้อ้นกับพาเพื่อนๆมากินเมนูที่แบบว่า ย้อนวัยตอนเด็กนะคะเพื่อนๆมันเป็นเมนูที่แบบว่า ตอนสมัยเด็กเนาะ เราแบบว่าคิดถึงอดีตเนาะกับสมัยเด็กอะเราไม่มีเงินอะก็คือเรากินผัดหมี่ถุงละบาทเพื่อนๆมีใครแบบว่าเคยอยู่ในยุคนี้ไหมหมี่สีชมพูอะค่ะเพื่อนๆเขาผัดหมี่แล้วเขาเอามาขายแล้วก็แบบว่าผัดหมี่สีชมพูแบบสีน่ากิน แล้ววันนี้นะคะ วันนี้นะคะอ้นก็จะมา ทำผัดหมี่สีส้มค่ะเพื่อนๆเหมือนฝอยทองไหมคะพอดีว่าวันนี้อยากกินฝอยทองก็เลยแบบว่าเอาลองมาผัดหมี่สีส้มดูดีกว่าก็คือว่า มันแซ่บหรือเปล่าเรามากินได้นะคะด้วยกันนะคะอันนี้คือตำแตงแสบดากนะ อืม เข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า กินกับหมี่นะคะกินกับเส้นหมี่ ยั่วๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย มาชิมก่อน พอผัดเสร็จก็ไปตำแตงมันเลยแบบ ติดกันอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อืม อืมอร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆอ่ะชิมสีชมพูดู สีชมพูมีผักด้วย สีชมพูกำลังร้อนๆอันนี้ร้อนๆยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆอืม อืม สีชมพูอ่ะ ต้องกินกับอันนี้กินกับตำแตงเข้ากันเพราะว่ามันจืด ส่วนสีส้มรสชาติพอดี ไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรแต่สีชมพูอ่ะอ้นอยากเอามาปรุงใส่พริกป่นเนาะก็คือทำเผื่อไปทำงานด้วยใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือผัดแล้วก็ผัดเผื่อเพื่อนสาวด้วย ดูนะคะเพื่อน เหมือนฝอยทองไหมคะสมมุติว่า มันคือฝอยทองแล้วกันเนาะ อุ๊ยไม่ถนัดใช้มือ ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะ เนี่ย กินกับเบียร์เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคือว่าวันนี้ไม่มีงานไม่ค่อยมีงานได้เลิกเร็วได้มาทำกับข้าวได้มาผัดหมี่กิน ได้มาทำคลิปวิดีโอค่ะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆทุกคน มากินนะคะ วันนี้ตำแตงใส่พริกแห้งโห ใส่พริกเจ็ดเม็ดคิดว่ามันจะไม่มันจะไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆแต่เผ็ดสุดๆเผ็ดแสบดาบแน่คืนนี้ แต่ว่ารสชาติแบบ อร่อยมาก อืมอืมลืมไปอีกแล้ว กินกับผักที่จริงที่จริงผักมีผักกินเยอะแต่ว่า วันนี้เน้นกิน เน้นกินกับผักมีผัดหมี่แล้วกันเนาะ เพื่อนสาวยังไม่เลิกวันนี้อุ้ยเมื่อวานนางเลิกเร็ววันนี้ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมง อืม อร่อยสุดๆขอกินมือแล้วกันนะคะ อืม อืม สีส้มอร่อย มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังด้วย ขอกินก่อน หิวมาก วันนี้ไม่ได้กินข้าว สรุปชอบสีส้ม มากกว่าสีชมพู นานมากแล้วเพื่อนๆไม่ได้กินตำแตงเนี่ย สี่สามสี่เดือนได้เนาะ เฮ้ย ใจจริงอยากกินส้มตำแต่ที่นี่ เมืองที่อ้นอยู่ไม่มีส้มตำ ก็เลย กินตำแตงแล้วกันเนาะเราเอาแครอทมาตำก็ได้ วันนี้ก็เลยไปซุปเปอร์มาก็เลยได้แตงมาลูกหนึ่ง ก็จะเอามาตำกิน นี่นะคะเพื่อนๆอร่อย อืม มีสีชมพูก็อร่อย อย่าเลียนแบบนะเพื่อนๆอ้นเอาสีผสมอาหารอะมาทำ สีส้มก็เอาสีส้มสีชมพูก็เอาสีชมพูมาผัด ที่จริงว่าจะทำเจ็ดสีได้แหละ แต่เกรงใจ <laughs> เดี๋ยววันหลังอ้นจะทำ ผัดหมี่เจ็ดสีดีกว่าเนาะ เอา เดี๋ยววันหลังอ้นจะทำผัดหมี่เจ็ดสีให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะว่า หมี่เจ็ดสีนี่มันหน้าตาเป็นยังไง รสชาติมันจะโอเคไหม เดี๋ยวเมนูครั้งหน้าเดี๋ยวจะจัด อืม อร่อย เพื่อนๆรู้ไหม ไปวันนี้ วันก่อนไปบ้านที่ ที่ต่างจังหวัดมาเนาะ ทีเนี้ย ได้จดหมายจากรัฐบาล เจ้านายอ่ะ ทำคอนแทคให้ก็คือแบบว่านางแบบ ไปแก้คอนแทคแล้วทีเนี้ยเงินมันต้องเข้าตั้งแต่เดือนมันต้องเข้าเดือนนี้วันที่สิบแต่สรุปว่าผ่านไปตั้งกี่วันแล้วเงินไม่เข้าพอดีอ้นไปได้จดหมายนี้มาถ้าไม่รู้ถ้าไม่ได้จดหมายนี้มาอ้นไม่รู้เลยนะคะว่าเขาอะ ย่อไอทำสัญญาอ้นแบบ เหมือนคนว่างงานใช่ไหมคือคนตกงานอ่ะเขาลดสัญญาอ้นลง อ้นก็เลย รวมหัวกันกับเพื่อนไปถามก็คือถามทีละคนอ่ะ พอดีว่า นางคิดแบบว่าเราโง่ เราไม่รู้อะไร แล้วอ้นก็ไม่มีใครแบบว่ารู้แบบผู้แบบอ่านเอกสารให้อ้นดูใช่ไหม อ้นก็เลยมาถามคนอื่นว่าเนี่ยมันคือเอกสารอะไรหรอ เอกสารตัวเนี้ยก็คือว่ารัฐบาลต้องจ่ายเงินวันนี้วันนี้วันนี้แต่ว่าเงินไม่เข้า เขาก็ก็เลยไปถามเจ้านายเจ้านายก็คือทำเป็นไขสื่อมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็ อุ๊ยเธอทำไมเธอแบบ ไม่รู้เรื่องโง่อย่างงู้นโง่อย่างนี้เนาะบอกว่าเออเธอไม่ต้องห่วงนะฉันน่ะสงสารเธอฉันเห็นเธอแบบตัวคนเดียวฉันก็เลยช่วยเธอ อะไรประมาณนี้ทำเหมือนว่า เหมือนเราไม่รู้เรื่องมาก่อนใช่ไหมก็ทำเป็นแบบตีเนียน แต่สุดท้ายอ่ะก็คือว่ามันก็เลยบอกว่า งั้นเธอก็ต้องแบบว่า รอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะปรึกษาทนายให้ว่ายังไงอะไรแต่อ้นคิดว่ามันอะโกง ที่หนังสืออันเนี้ย อ้นไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าสัญญาทำงานใช่ไหมสัญญาทำงานเนี่ยก็คือว่าอ้นเป็นคนจ่ายทางที่ทำงานไม่ได้จ่ายเพราะว่าถ้าที่อื่นที่ทำงานเป็นคนจ่ายแล้วก็ออกให้หมดเนาะแต่ว่าอ้นทำงานแบบว่า ทำงานกินแบ่งอะเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าห้าสิบห้าสิบกับร้าน แต่อ้นต้องจ่ายค่า contract อ้นอ้นเป็นคนเสีย contract หรือเสียค่าภาษีเองค่ะเพื่อนๆทางร้านเขาไม่ได้เสียแล้วเจ้านายอ่ะ ให้อ้นจ่ายเต็มอ้นต้องจ่ายเต็ม แล้วเขาก็คือแบบหุบปากไม่พูดบอกว่าเฮ้ยฉันทำ contract ให้เธอใหม่นะเธอต้องจ่ายครึ่งหนึ่งหรือว่าเธอไม่ต้องเอ้ย เธอไม่ต้องจ่ายนะเพราะว่า contract เนี้ย มันเป็นฉันฉันลดสัญญาเธอเธอก็คือแบบ เป็นการที่แอบทำแบบผิดกฎหมายนะคะเพื่อนๆถ้าเขารู้ว่าเราได้เงินเดือน contract นี้มา เขาจะแจ้งความเราร้านที่อ้นทำจะต้องโดนปรับแล้วก็โดนปิด บางทีก็คิดนึกอยู่ในใจนะคะว่า จะบอกจะไปแจ้งดีไหมว่า แต่ว่า กลัวไม่มีงานทำเพื่อนๆก็เลยต้องแบบว่าทนทำมันไปก่อนก็คือเราก็คือเรา น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมคะก็เลยอยากแบบ ทำเป็นแกล้งโง่ไปก่อนเพราะว่า ไม่อยากจะทำอะไรเพราะว่าเคยมีคนทำไปแจ้งอะไรเงี้ย คนที่ไปแจ้งอ่ะก็คือแบบ หาหางานทำที่อื่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันแกล้งสารพัดอะเพื่อนๆ ก็คือไม่อยากจะเล่นกับคนแบบพวกมาเฟียเนาะอ้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำเงียบๆไปก่อนเลยอ้นก็คือแบบรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่าอ้นจะได้เงินคืนย้อนหลังไหมเพราะว่า เงิน มันถึงจะเงินไม่มากแต่ว่ามันก็มีค่าสำหรับอ้นใช่ไหมคะเพราะอ้นต้องมีภาระแล้วก็ค่าห้องแล้วก็ต้องส่งให้ทางบ้านอ้นก็คือได้เงินส่วนนี้อ้นก็คือแบบ ยังพอมีกินแล้วก็พอมีใช้แล้วก็ ทำงานก็พอได้ใช่ไหมคะแล้วเงินส่วนนี้ก็จะมาช่วยจุนเจืออ้นนิดๆหน่อยๆก็คือ สัญญาเขาทำให้ห้าเดือนนะคะจนถึงเดือนกุมภา อ้นก็เลยต้องรอแล้วเนี่ยดูซิว่าจะเป็นว่าจะหมูหรือจ่าเนาะว่า จะได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้มันจะยกเลิกอีกก็คือ โมฆะแต่ไม่รู้นะคะ ยังไงก็ต้องได้เพราะว่า หนังสือเอ๋ จดหมายมันมาถึงเราแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆทำงานกับคนจีนอ่ะมันโกงเราสารพัด มันคิดว่าเราโง่อะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องแต่ว่าเราไม่พูดแค่นั้นเอง ปิดปากไว้แบบ ทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ว่า มันเป็นยังไงนะเพื่อนเพราะว่างานก็หายากช่วงนี้มาอยู่เมืองนอกอ่ะไม่ใช่จะหางานทำง่ายๆเนาะเราไม่มีวุฒิการศึกษาแถมมาภาษาก็งูปลา สุดท้ายก็ ถ้ามีทางเลือกนะจะไปเปิดร้านเองเลย <coughs> แต่ว่า เปิดร้านเองมันก็ต้องใช้ทุนเยอะ ก็เลยรอไปก่อนเนาะ ขอเป็นลูกจ้างเขาก่อน เก็บเงินสักพัก ค่อยแบบ ไปหาแบบ ไปหานั่นทำที่อื่นแต่ตอนนี้ขอเก็บเงินอีกสักปีสองปีเนาะหาลู่ทางไปที่อื่นดีกว่าเนาะเพื่อนๆเหนื่อยอะ โดนด่าโดนโขกสับสารพัดอยู่เมืองนอกอะใครว่าอยู่เมืองนอกสบายนะคะ ตอบได้เลยว่าไม่ เพราะอยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้ารู้ไม่ทันคนอื่นก็โดนหลอก ถ้าฉลาดเกินก็โดนด่าโดนว่า ก็อย่าไปทำตัวเก่งอย่าทำตัวเด่นมันกว่าคนอื่นนะคะเขาอยู่ที่เนี่ย เพราะว่าทำตัวแกล้งโง่อะ เจ้านายจะได้สงสาร ทำเป็นอุ้ยทำเป็นเหมือนเด็กปัญญาอ่อนนี่มันยิ่งสงสาร นี่แหละค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้ดูนะ ตำแตงแบบแซ่บมาก อร่อยเวอร์ว้า เผ็ดแสบดากจริงๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้ให้ดู อ้นจัด จัดตัวหิมะไอจัดหิมะนะไอจัดหิมะจัดต้นคริสต์มาสเห็นไหมคะเพื่อน แถมแถม บ้านเราทำโต๊ะทำต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆอร่อยมาก เดี๋ยวจะมี ผลไม้แก้เผ็ดด้วย เราก็มีผลไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆผลไม้แก้เผ็ดส้มนะคะวิตามินซีแล้วก็ คากิลูกพลับใหญ่มาก กินแก้เผ็ด แล้วช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเพิ่มความอ้วน <laughs> ตอนนี้ก็คือ ลดไม่ลงแล้ว เพราะว่า กินเยอะ ไม่มีงานยิ่งกินเยอะจริงๆนั่งกินทั้งวันเลย อืมอร่อย สีชมพูขายไม่ออก มาค่ะเพื่อนๆมากินกันแซ่บมาก เฮ้ย เบียร์ค่ะเบียร์ ปกติจะกินไวน์นะคะแต่ว่า ไม่มีไม่ได้ซื้อไวน์มา ถือมาแล้วที่ซูเปอร์นะคะเพื่อนๆถือไวน์มาแล้วด้วย ทีนี้ วางลงเพราะว่าแบบหนักมากซื้อทั้งกุ้งสดแล้วซื้อกุ้งแช่แข็งมาไว้ทำกับข้าวก็ซื้อผักซื้อเนื้อมาไว้จะได้ไม่ต้องซื้ออีก ทุกวันนี้กะว่าจะแบบกินแบบประหยัดประหยัดเอาอะค่ะเพื่อนๆมีอะไรก็กินอย่างนั้นเอาไม่ต้องแบบว่า อยากกินหรูหรา กินพอให้อิ่มก็พอแล้วอะก็คือว่า อยู่เพื่ออยู่อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่เนาะเพื่อนๆไม่ได้อยู่เพื่อกินแล้วก็มีอะไรเราก็กินตามนั้นแหละ อยากกินแบบ ร้านอาหารหรูๆอันนี้ก็คือแบบฝันไปก่อน ไม่ได้ฝันอะไรหรอก เพราะว่าตอนนี้ร้านอาหารหรือว่าบาร์อะไรนี้ปิดหมดเลยไปกินที่ไหนไม่ได้ น่าสงสารคนสเปนมาก ก็คือว่าตกงานกันเพียบ นะคะเพื่อนๆมีอะไรก็ คอมเมนต์คุยกันมาได้เลยนะคะ อืม เดี๋ยววันหลังมาเล่า อะไรอะไรให้ฟังอีกเนาะวันนี้ก็คือ ขอตัวขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่